4 โมงแลงค่ะทุกคนยายเจิมเห็นสีสวยๆก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งค่ะ ตะวันตกดินไปแล้ว ก็เลยมีแสงท้องฟ้าสวยงามค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาไว้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ฝั่งนี้แม่นบ่ตะวันตกดิน มาทางนี้ก็จะเป็นท้องฟ้าเห็นบ่เป็นสีชมพูแหม สีชมพูงามงามเป็นสั้นเป็นสั้นค่ะทุกคน บ้านหลังน้อยนะคะ แล้วก็จะคิดถึงแล้วค่ะ บ้านหลังน้อย อีกไม่กี่วันก็จะได้กลับแล้วนะเมืองไทย คิดถึงที่นี่ค่ะ บ้านป่าชนบทสวีเดนนี่ละ เอาภาพยามมื้อแลงให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ ภาพที่สวย บ้านป่า บ้านหลังน้อยกับบ้านเห็นบ่ สวยเนาะค่ะ ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้ถ่ายให้เบิ่งยามมื้อแลงแล้วท้องฟ้าสีชมพูนั่นแหม มาตื่นมายามเช้ามื้อนี้อุณหภูมิ-1 องศาค่ะ ขาวไปหมดเลย บ้านป่าชนบทสวีเดน แต่ว่าเสียงคนตัดไม้โอ้ย เสียงสนั่นหวั่นไหวก็สิหลายคนเนาะ ตัดไม้น้อยค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เอาลงมาแล้วค่ะกระเป๋า แล้วก็จะเก็บไป เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไปเมืองไทยแล้วนะคะ ลงมาเกียมพร้อมค่ะ นี่ก็ดอกไม้ ยังบานไอ้โดนอยู่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวยายเจิมก่อนจะไปเมืองไทยก็จะต้องตัดดอกออกค่ะ ไปกลับไปนั่งคุยกันในห้องครัวคือเก่าล่ะยายเจิมก็มีแต่หม้องห้องครัวล่ะที่นั่งได้ค่ะ เพราะว่านั่งหม้องนี้มันมืดค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน ดอกกล้วยไม้ช่อเดียวก็สวยได้คือเก่ามาตั้งข้างยายเจิมค่ะ มื้อนี้บรรยากาศข้างนอกก็ติดลบค่ะ ติดลบ1 องศานะคะ แต่ติดลบแต่ยามเช้าล่ะค่ะสวยๆมากก็ละลายแล้วค่ะ เพราะมันเป็นตั้งแต่น้ำเป็นแข็งๆอยู่ซื่อน้ำหญ้าค่ะยายเจิมก็ไปถ่ายวิวให้ทุกคนเบิ่ง คือเก่านั่นล่ะ แล้วก็ยามมื้อแลงนำค่ะ ยายเจิมก็ถ่ายวิวอันที่ว่าตะเว็นตกดินเป็นแสงสีชมพูแหม งามงาม ยายเจิมก็เอาลงให้ทุกคนเบิ่งอันต้นคลิปหั้นเด้อค่ะ ต้นคลิปแล้วก็มาถ่ายอันในบ้านเก็บเอากระเป๋าลงมา เตรียมตัวแล้วค่ะทุกคน ก็เลยมานั่งเว้านำทุกคนนี่ล่ะ เว้าไปตามสไตล์ยายเจิมนั่นล่ะค่ะ เว้าไปตามใจยายเจิม พอได้อันเป็นคลิปไปเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปไปตามสไตล์ยายเจิมคือเก่านั่นล่ะค่ะ อันพระเอกได้ถ่ายวอบๆแวบๆนิดๆหน่อยๆนั่นล่ะ พระเอกหั้นนะ เพิ่นยังถามว่าพระเอกไปไส พระเอกก็อยู่นี่ล่ะค่ะ อยู่นำกันนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสดอก อยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ นั่นล่ะ เดี๋ยวก็ได้ไปเมืองไทยล่ะค่ะ จะได้เห็นในพระเอกอันออกคลิปซุมื้อ สิเบื่อ อย่าเบื่อเด้อค่ะ เพราะว่าลาวก็บ่ได้มาเว้าดอก ก็สิถ่ายตั้งแต่เห็นลาวซื่อๆนั่นล่ะ แต่ให้ลาวมานั่งเว้ามานั่น ลาวบ่นั่นดอก ลาวเป็นคนง่ายๆ ส่วนตัวของลาวนั่นล่ะค่ะทุกคน ยายเจิมก็บ่ได้มาบังคับลาว มาสวัสดี มาทักทาย แต่FC ก็เป็น FC เก่าเพิ่นก็สิฮู้ดอกค่ะว่าพระเอกเป็นจั่งใดนะคะทุกคน เพิ่นเป็นโลกส่วนตัวนะคะ พระเอกนะ แต่ก็ว่าให้ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พระเอกกับอันยายเจิมคือเก่า FC ใหม่เพิ่นก็สิว่า อันเป็นหยังค่อยเอิ้นพระเอก พระเอก อันสามียายเจิมนี่ล่ะ ยายเจิมเฮ็ดคลิปเทื่อแรกก็ว่าเอิ้นว่าพระเอก ยายเจิมก็เอิ้นพระเอกเลยค่ะ เรียกเป็นพระเอกเลย เพราะว่าตอนเฮ็ดใหม่ๆ ยายเจิมก็จะมีคอมเมนต์เขียนมาบอกว่า อันอิหยังก็เอิ้นชื่อลาวน่ะ แล้วก็ว่าเป็นเขียนมาก็ว่าเป็นแฟนอิหยังจั่งซี้น่ะ ลาวก็เลยว่า อันฉันเป็นสามีเธอ เขาคือเขียนว่าเป็นแฟน เพราะว่าภาษาไทยเฮาจะถึงจะเป็นผัวเมียก็เป็นแฟน ไอ้แฟนนั่นแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าอันฝรั่งเพิ่นอ่านแปลไป เพิ่นก็สิว่ามันเป็นแฟน มันบ่ใช่แฟน ฉันสามี แต่งงานกับเธอถูกต้องตามกฎหมาย เพิ่นว่า พระเอกก็ว่าจั่งซี้ หลังจากนั้นมายายเจิมก็บ่เอ่ยชื่อลาว ลาวชื่อสเตฟานเนาะค่ะ ยายเจิมก็บ่เอ่ยชื่อลาวในยูทูบเท่าใด แล้วก็เอิ้นแต่พระเอกแต่นั้นมาเลยค่ะ ก็นี่ล่ะ ก็เพิ่นก็เลยว่าเป็นหยังยายเจิมคือเอิ้นพระเอก นั่นล่ะค่ะทุกคน เหตุผลว่าทำไมถึงเอิ้นพระเอก แล้วบางคนเพิ่นก็ถามว่า อันยังบ่เฒ่าปานใดเลยคือตั้งชื่อช่องว่ายายเจิม อันมักค่ะ แบบว่าเคยไปทำงานเมืองนอกแล้วเขาเอิ้นยายจ่อย ยายจ่อย อิหยังแบบนี้น่ะ มันก็เลยม่วนดี แต่ก่อนยายเจิมมันจ่อยจ่อยค่ะ แต่ตอนนี้ก็จ่อยอยู่แล้ว แต่ก่อนเห็นจ่อยกว่านี้ค่ะ อันจ่อยนี่คือว่ายายเจิมจ่อยเป็นโกกโซกจั่งซี้เนาะค่ะ ทุกคน ก็ละ ก็เกี่ยวกับการผ่าตัดนั่นล่ะค่ะ มันก็เลยจ่อยโกกโศกแฮงแล้วก็ กินข้าวก็บ่หิวข้าวบ่แซ่บนะคะยาบำรุงก็กินอยู่ค่ะยาบำรุง ก็กินอยู่นะคะแต่ว่ากินยี่ห้อใดดีๆมันก็คือเก่าล่ะค่ะเพราะว่าร่างกายเรามัน ไม่สมบูรณ์แล้วเอากลับคืนมาบ่ได้น่ะนะเพิ่นก็เขียนมาถามแนะนำมานั่นเนาะค่ะว่ากินยาบำรุงแหน่อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นล่ะก็ขอบคุณนั่นล่ะค่ะที่แนะนำแล้วก็เป็นห่วงยายเจิม ยายเจิมก็เป็นคนมีหลายโรคเนาะค่ะอันก็สิเว้าไปเลยเนาะให้คลิปยาวไปโลดคลิปนี้ มันสิยาวโพดบ่มันสิลงบ่ได้อีกล่ะ เนาะ อันอินเทอร์เน็ตยายเจิมมันแฮ่งช้า เดี๋ยวค่อยเว้าคลิปต่อไปเนาะค่ะทุกคน อันเว้าเรื่อง เรื่องโรคยายเจิมนั่นแหมเพราะว่าเพิ่นก็ถามมาเนาะบ่ได้ว่าแบบ FC ใหม่เพิ่นก็สิบ่ค่อยรู้ FC เก่าเพิ่นก็สิจำบ่ได้อิหยังแบบเนี้ยเดี๋ยวยายเจิมพาไปเบิ่งวิวทางข้างนอกไปเบิ่งแม่น้ำคลิปต่อไปก็ค่อยไปนั่งเว้าอยู่บ้านหลังน้อยเรื่อง ยายเจิมมีโรคอิหยังแหน่ใน ตัวเจ้าของเนาะค่ะเอาคลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจยายเจิมด้วยค่ะ อันพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. บ๊ายบายโอ้ย อัน FC เพิ่นว่าอันยายเจิมมันบ่ค่อยได้ยินเสียงยายเจิมก็เปิดเสียงเต็มอยู่เด้ค่ะ แต่อันว่าถ้าไปเมืองไทยสิใช้ไมค์อยู่ดอกค่ะ ตอนนี้บ่ได้ใช้ไมค์แต่เพิ่มเสียงซื่อๆเอาดอกไม้ไปให้สวยๆคลิปหน้าก็สิพาไปเบิ่งข้างนอกเด้อค่ะเบิ่งบ้านหลังน้อยกับแม่น้ำนำค่ะ เอาถ่ายรูปลงคลิปก่อนยายเจิมมักดอกไม้เนาะ